มีน้ำเปล่าธรรมดาปะ
น้ำเปล่าธรรมดาคือ
เอามาต้มอ่ะ
อ๋อ
ไม่อย่างที่ว่านะ คือกระดานอันหนึ่งอ่ะจ่ายได้ประมาณสองแก้ว ถ้าสมมติว่านั่นนะนะถ้าถ้าดิบทีเดียวนะแต่ว่าผมมันจะจ่ายทีละแก้วซะส่วนใหญ่
อืม
เบาไปลูก แต่พอนะเข็มมันตีมาสักครึ่งนะเราน้ำร้อนเนี่ยมันลวกด้านก่อนปกติผมจะจิ้มกับการวอร์มด้าน
อืม
อืม แต่ก็ไม่ได้
กาซื้อมาเท่าไหร่
เราก็กาปริมาณเรา ประมาณเนี้ย คือปกติมันจะประมาณสิบกรัมนี่ เวลาใช้ดิบแต่ละที่
อืม จะเปิดใช่ไหม
ไม่ไม่เราก็ยกเลยต้องปิดไฟ เวลาดิบเราจะดิบจากข้างนอกเข้าข้างใน มันจะฟูขึ้นเนี่ยนะ
กาแฟผู้
มัน
อืม
ปั๊บรอบแรกเราปล่อยมันวอร์มมันเนี่ยให้น้ำลง
ดูดปานน้ำกันนู้นนะ
เอ อเมาตาย แล้วเราก็เหมือนเดิม พยายามที่อย่าให้น้ำขัดซ้าย ส่วนหมาพอพอเสร็จแล้วอะที่เราจะใช้อยู่ประมาณ ที่เรากินน่ะ
อืม
ชั่ง ชั่งถ้าชั่งเลยนะประมาณสองร้อยกรัม ก็คือน้ำแก้วสิบหกคน แต่ถ้าถ้าเราลูกทุงลูกทุงมันเราเรากะ แล้วแต่ว่าเรากินเท่าไรก็ตีเท่านั้น
อ่า
แล้วพอน้ำมันเริ่มยดเราก็ค่อยๆเติม เราค่อยๆเล่ว่าน้ำมันใสขนาดไหนเลยถ้าสมมติว่า นั่นนะถ้าสมมติว่าใสแล้วก็พอ เปลี่ยน แค่นี้แหละครับดิบ
เราต้องก้าวเกียร์ดีๆ
อืม
ฮักพวงมาลัยให้ถูกจังหวะ
นั่น ดึงเบรกล่างหน่อยอย่าดึงเบรกหน้าความ
อืมไม่อันป่น
อืม อยากได้แก้วนั้นของฝรั่งอยู่แต่ว่า ที่มันเป็น
ทำไม
เป็นแก้วเลยนี่แล้วก็ตั้งบนกาได้เลย เป็นกาต้มน้ำมันเออเป็นเหมือนแก้วแล้วก็ตีใส่ได้เลย
อ๋อ ไม่นะลูกขนขนไม่นะลูกอย่าเข้ามานะลูก
คนแก่จะได้นั่งเอาน้ำแกงไว้ข้างๆแล้วก็ตั้งตั้งตั้งกองกลางมันนั่นนี่
อืมเจ็บมั้งบ่
ถ้าเก็บไว้น้องไม่นะลูก